มีการรับเงิน
ครับสวัสดีครับ
นะครับส่วนหนึ่ง
ผมวิโรจน์น้อยสำเนียง
เขาไม่ได้บอกหรอกว่าเงินอะไรเอามามาเจมก็มามาก็ได้กันคนละสองร้อยห้าร้อยแล้วแต่นะครับ
อดีตนายกสมาคมพลเมืองนครนายก นะครับเป็นคนเกิด นครนายก นะครับ
อันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะครับพอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยสองปีนะครับใช้เวลาสองปีซึ่งประชาชนตรงนั้นน่ะ
นะเหตุที่เรา มาร่วม ประชุมที่นี่ เนื่องจากว่า เวทีนี้เป็นเวทีที่พูดถึงเรื่องของ
ด้วยความที่บอกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ของโรงงานของทุนประเภทนี้ที่ชอบตั้งโรงงานประเภทนี้เพราะสามารถที่จะทุจริตได้ง่าย
สิ่งแวดล้อมนะ และก็เรื่องของ นะทะเล นะครับ จากภูผาสู่มหานครี เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง คุยกันเพื่อให้เกิดประเด็นว่า
ทุจริตในที่นี้หมายถึงว่าความไม่มีมาตรฐานของมันสูงมาก
พี่น้องภาคีภาคตะวันออกจะร่วม
นะครับ
กันแก้ไขปัญหาในแต่ละพื้นที่อย่างไร
ดังนั้นสองปีตั้งแต่ปีแรกปีหกศูนย์นะครับตั้งปีหกศูนย์
นะครับ ที่นครนายกนะเป็นเรื่องที่จะนำเสนอนะที่ประชุมในเวทีนี้ก็คือเรื่องของการ
เริ่มมาไม่ถึงครึ่งปี กลิ่นเริ่มมาละอันดับแรกเลยนะครับคือกลิ่นเริ่มมา
นะสร้างเตาปฏิกรณ์
ชาวบ้านก็ดมมาถึงสองปี
นิวเคลียร์นะครับโดยใช้ชื่อว่าโครงการวิจัยเป็นโครงการใหม่ซึ่งทั้งที่
ผมเองซึ่งตอนนั้นนะครับผมเกิดที่นี่แหละแต่ว่าไปทำธุรกิจอยู่ที่อื่นเนาะแต่ย้ายไปอยู่ที่อื่น
เดิมนั้นนะเคย
กลับมาบ้านพอมาเจอกับบ่อขยะบ่อเนี้ยนะครับ
พัก ไปครั้งหนึ่งแล้ว เนื่องจากว่า มีเหตุร้องเรียนและมีเหตุกรณีที่
ก็รู้สึกว่า
ขึ้นศาลโลกอยู่กรณีการจ้าง
บ้านเราเอง ที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยกลิ่นมันมาทุกวันนะครับกลิ่นมาทุกวันแล้วเหม็นมาก
นะครับ นะซึ่ง ที่ดังกล่าวนั้นถูกคัดเลือกตั้งแต่รัฐบาล
แล้วเราก็เห็น
ตั้งแต่
พ่อของเราเนาะกับแม่ที่อยู่บ้านเนี่ยเช้ามาต้องดมกลิ่นเนี่ยทุกวัน
ก่อนนั้นมานานนะครับตั้งแต่ปีนะต้นๆ
จนผมนึกว่า
นะครับมาถึงปัจจุบันเนี้ย
เช้ามาวันไหนที่มองออกมาแล้วไม่เห็นแกผมจะนึกว่าโทษนะครับก็นึกแก
นะ ก็ มีข้อที่พวกเราทางภาคประชาชนเนี่ยเห็นว่า
แกนอนเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
นะมันไม่น่าจะชอบธรรม
ถ้าวันไหนแกตื่นสายเรามีความวิตกขนาดนั้นเลยนะครับจนจนเป็นเป็นจุดเริ่มต้นให้เราว่าผมก็ไปถาม
นะแล้วไม่น่าจะเป็น สิ่งที่ เราพอใจในในการที่ทางภาครัฐจะดำเนินการประเด็นสำคัญก็คืออย่างกรณีที่ตั้งนะครับที่ตั้งก็ถูกเลือกโดยสมัยรัฐบาล
เพื่อนบ้านนะครับในละแวกเดียวกันว่า เจอปัญหาเดียวกันอย่างนี้ไหม ทุกคนเจอปัญหาเดียวกันหมด ก็เลยตั้งกลุ่มคนรักเกาะสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วเราก็เริ่มเริ่มต้น
รัฐบาล เรียกอะไรว่าทหารเนาะ นะ ล็อกพื้นที่เลยโดยตั้งเตาปฏิกรณ์อยู่ที่
นะครับเริ่มต้นโดยโดยเรียนท่านอาจารย์เขียวนะครับอาจารย์สมนึกของเราเนี่ย
แจ้งวัฒนะนะที่บางเขนนะครับ
ไปเป็นวิทยากรให้ในการที่จะ
ก็มันจะหมดสัญญาห้าสิบปีนะซึ่งต้องฝัง
เล่าถึงสถานการณ์ขยะนะครับผมตามหาหลายคนมากเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ย
สิ่งที่จะต้องเอาเก็บไว้ นะในพื้นที่ข้างล่างนะเป็น
ก็เหมือนหลายๆคนที่ที่ที่เจอปัญหาเนี่ยผม
สิบสิบกิโลเมตรนะครับรอเย็นเอาไว้นะครับตอนนี้
คนแรกที่ผมนึก นึกได้นะครับคือพี่จอน
เมื่อ จะย้ายพื้นที่ออกมาก็ไม่มีพื้นที่ไหนที่เหมาะสม
เพราะว่าที่บ้านแกมีเรื่องรุนแรงเนาะแล้วก็คนที่นั่นนะพอผมเริ่มมาเริ่มมาจับขยะเนี่ยเริ่มมีการถัวรู้จัก
นะที่คนที่ทำงานอยู่ที่ สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันตินะ จะมาปฏิบัติงานได้สะดวกขึ้น
โทษนะครับพี่ขออนุญาตนะ รู้จักผู้ใหญ่จบไหม
นะก็มาเลือกพื้นที่ขององครักษ์โดย
ตอนแรกเราก็ไม่รู้ผู้ใหญ่จบคือใคร
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเรื่องของ
แล้วถามปัญหาผมก็เลย
การรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนยังไม่มี
ถามหาว่าใครรู้จักผู้ใหญ่จบหนองแหบ้าง
นะประเด็นเหล่านี้นะครับแต่ก็ตั้งไปก่อนแล้ว
ก็ได้มีข่าวร้ายนะว่าเออ
นะครับเพราะนั้นพื้นที่ดังกล่าวนั้นนะ
ท่านผู้ใหญ่เสียชีวิตด้วยการเสียสละอย่างเงี้ยครับการทำในเรื่องร้อนๆอย่างเงี้ยครับ
ในอดีต นะ มันอาจจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมเพราะว่าคนไม่มากแต่ปัจจุบันเนี้ย
ทำให้ ต้องต้องต้องสูญเสียเนาะมีการสูญเสีย
นะ มีทั้งมหาลัยมสวนะครับมสวองครักษ์
ถึงกับชีวิตเนี่ย นะครับ ผมก็ตามหาพี่จรมาที่พัทยานะครับเอาไป
นะมีวิทยาลัย นะพละศึกษา ไปตั้งอยู่
อีซี ก่อนที่กรุงเทพ
มี หน่วยงานมีอะไรต่าง
เขาบอกว่าอีซี จะมี
มากมายนะครับชุมชนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
พี่น้องที่ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้เยอะแยะเลยวันนั้นไปยื่นหนังสือ
แต่ นะเหตุที่ชะลอโครงการเก่าไว้เนี่ย
อี ซี กับอาจารย์การเนาะเสร็จแล้วก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยว
ก็ จะมาฟื้นฟูในช่วงหลังๆปีนี้นะครับก็
พัทยาที่มหาไถ่จะมีงานผมก็ตามไปอีก
นะ ต้องเริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มต้นรับฟังความคิดเห็น
ตามมาก็เจอ พี่จอนเจอพี่ทิวา
นะได้ทำคอหนึ่งไปแล้วนะ
เจออาจารย์เขียวเจอหลายคนเลยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เรากลับบ้านนะครับแล้วก็
เรียบร้อยที่โรงเรียนองครักษ์นะ แล้วก็ลงพื้นที่ทำคอสองในพื้นที่ที่เป็นปัญหาที่จะต้องมาเก็บข้อมูล
ไปนั่งคุยกัน
นะครับ นะแต่ประเด็นที่พวกเรา
นะไปนั่งคุยกัน ก็คือใช้หนึ่งครับผมมันมันมันมีความเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับเป็นทุนนะครับทุกคนต้องอดทน
นะภาคประชาชนเห็นว่า มันควรจะต้องดำเนินการก็คือ การรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเขามองแค่ว่า
ทนที่จะอยู่กับมันให้ ได้โดยไม่ปิดปากเลย
มองแค่รัศมี ของ
คือคือเราไม่อยากเชื่อนะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีว่าคนไม่กล้าพูดในสิ่งนี้
ผู้ที่จะรับผลกระทบจากการทำอีไอเอ โดยเป็นแค่มองแค่เป็นอาคารปกติ
มันมีคนที่เหม็นนะครับ
นะไม่ใช่อาคารที่มีผลกระทบ
กับคนที่ไม่กล้าเหม็น
ต่อสิ่งแวดล้อมมหาศาลอย่างนี้
นะครับไอ้ไอ้คนที่ไม่เหม็นเลยผมว่ามันน้อยมาก
นะ ก็จึง ไปดำเนินการในสำรวจว่ารัศมีห้ากิโล
คนที่เหม็นก็หมายถึงว่าคนที่เหม็นแล้วกล้าที่จะลุกออกมาบอกว่าเฮ้ยเราเหม็นนะ
นะจากที่ตั้ง นะครับ ให้เข้า นะรับฟังความเห็น
เราถูกคุกคามนะครับในเรื่องเหล่านี้นะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องสุขภาพ
นะพวกเราก็ท้วงว่าการรับฟังความเห็นทำไมต้องมีการ
คนที่ไม่กล้าเหม็นนั่นก็เป็นเป็นหลักของ
ให้เงิน สองร้อยซึ่งปรากฏว่าเราไปคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วได้รับตรงกันก็คือสองร้อย
อ่า คนที่ใกล้ชิดกับผู้นำ
ผ้าห่มหนึ่งผืน
นะครับ
นะครับแล้วก็
ถ้าจะเหม็นก็อยู่ฝั่งผมก็ยังไงอยู่เนาะ
ไปทำคอสอไปตามข้อมูลก็ไปทำแบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวผู้นำจะบอกว่าเฮ้ย
นะนั่นพวกเราก็เห็นว่า
ยังไงแตกแถวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราต่อสู้มา
นะพวกคุณมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์หวังผลในสิ่งที่ต้องการคำตอบ
ก็รวบรวมให้คนนะครับต่อสู้มา
นะว่า มุ่งคำตอบว่าคำตอบแบบไหนที่จะตอบโจทย์ได้
วันที่สี่สิงหานะครับผมจำได้วันที่สี่สิงหาเราก็รวมคนที่วัดเกาะสีภูนะครับแล้วก็รวม
ของตัวเองตอบโจทย์ของตัวเองได้ก็ไปทำดำเนินการ ซึ่ง มองว่ามันไม่น่าจะเป็นการรับฟัง นะเวทีสาธารณะ
รวมกันมาเลยนะครับผมเชิญหมดทุกหน่วยงานนะครับ
โดยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญโดยเจตนารมณ์ของกฎหมาย
มามาร่วมรับฟังแล้วก็
นี่เราก็ทักท้วงไป
เรียกว่าลงประชามติแบบ
ก็ไม่ตอบประเด็นนี้แต่ตอบเลี่ยงๆบอกว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้เข้าเวทีเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรก็ถามว่าใครจะเอาขยะหรือไม่เอาขยะใครจะสู้หรือไม่สู้
นะ
นะครับเราจะไปร้องเรียนที่ผู้ว่าเอาไหม
ไม่ได้เสียเวลานะไม่ใช่การจ้างนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คงต้องว่ากันต่อไปเรื่องของที่ตั้งนะครับก็ยังไม่ได้ไม่ได้เคลียร์ว่าที่ตั้งนั้น
นะครับทุกคนเอาหมดนะครับทุกคนเอาหมด ที่มานะครับรวบลงชื่อวันนั้นได้ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่รายชื่อนะครับเราก็
นะ รับฟังความคิดเห็นก็ดีนะความเหมาะสมของพื้นที่ก็ดีซึ่งเป็นที่ลุ่มเป็นที่
เดินเรื่องเลยก็ไปยื่นกับผู้ว่าพอไปยื่นกับผู้ว่านะครับ
นะที่ชุมชนหนาแน่นแล้วเนี่ย
ยื่นกับผู้ว่าเสร็จในวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ากลับมาบ้านนะครับ
นะเหตุเกิดอย่างนี้ นะ มันก็มี ข้อที่เราไปค้นทีหลัง
ผู้ว่าก็สั่งด่วนเลยให้ไปประชุมในบ่อขยะ
นะไปเจอว่า นะมีกรณีของศาลฎีกาตัดสินแล้ว
ว่าจะหาทาง ช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับก็ไปประชุม
ว่า ถ้าหากว่า
เสร็จก็หกโมงเย็น
พื้นที่เดิม
หกโมงเย็นกลับมาผมก็มานั่งสรุปงานกันที่บ้านเพื่อนนะครับเย็นนั้นก็
นะมีกรณีพิพาท นะ หรือยังไม่จบยังตัดสินไม่จบ
เป็นระเบิดปิงปองลงก่อนนะครับสักสี่ทุ่มนะครับ
ไม่สามารถที่จะตั้งโครงการ ใหม่หรือในพื้นที่เดิม
แรกๆนะครับ ขว้างประมาณห้าลูกเลยนะครับ
ได้อันนี้ศาลฎีกาตัดสินเรียบร้อยเราไปค้นมาเจอเพราะฉะนั้นเราก็เอาแนวทางนี้มาว่า
ก็ใส่ในกลุ่มของพวกเราเนี่ย นะครับ
นะตรงเนี้ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นยังโดนกรีดป้ายก่อนนะครับก่อนที่จะไปยื่นผู้ว่าเนี่ยเราโดนกรีดป้าย
เพราะฉะนั้นเราก็ไป ร้องผู้ว่านะวันที่หก
กรีดป้ายที่เราขึ้นรณรงค์แบบไม่ไม่ไม่เอาบ่อขยะเนี่ยโดนกรีด
ที่ผ่านมาเราก็ไปร้องร้องผู้ว่า ผ่านผู้ว่าไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าให้งดทำคอสาม
จากวันวันวันที่เราไปยื่นเนี่ยวันนั้นโดนระเบิดก่อน
หรือถ้าเป็นไปได้ ให้ยกเลิกโครงการนี้ไปเลยเพราะมันไม่ชอบมาสากลตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว
นะครับหลังจากนั้นมาตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็
นะนี่คือแนวทางที่ที่เราสู้มา
ในเดือนรู้สึกจะเป็นเดือนกันยาถัดมาอีกเดือนหนึ่งนะครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ นะ
อันนั้นถูก
มันเป็นความพยายาม
ก็ยิงประมาณว่า
นะครับ โดยวิธีการเลี่ยงว่าจากสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ
คือยิงใส่นะครับเราก็ไม่แน่ใจว่าจะยิงแค่ข่มขู่หรือว่าจะเอาชีวิตเลยนะครับเดือนเดียวยิงสามครั้ง
แตกลูกออกมาเป็น สำนักงานวิจัยที่เรียกว่าสนท
นะครับทางเข้าบ้าน
นะ
นะเป็นการคุกคามเราว่าเออให้ให้ให้หยุดไหมจะหยุดหรือไม่หยุดนะครับเราก็ไม่ทราบเจตนาตรงนั้นนะครับ
เอ๊ะสนทใช่ เพราะฉะนั้นก็จะทำเรื่องของการวิจัยทำเรื่องของประโยชน์เวลาไปพูดชี้แจงกับพี่น้องประชาชน
แล้วแล้วเหตุผลต่อมาก็คือนะครับ
จึงพูดแค่เรื่องของประโยชน์ที่จะได้จากโครงการวิจัยนี้
วันที่เราไปยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
มากมายมหาศาล ซึ่งขัดแย้งกับ
โดยทำหนังสือไปแล้วก็อ่านแถลงการ
นะเตาปฏิกรณ์ซึ่งมีอยู่เดิมเนี่ย
ที่หน้าศาลากลางนะครับหนังสือตัวนั้นเองนะครับ
สองเมกะวัตต์ นะแต่มาตั้งใหม่เนี่ย
เป็นจุดประกายของ
นะที่องครักษ์เนี่ยจะตั้ง
อ่า
ยี่สิบเมกะวัตต์ซึ่งมากกว่ากันสิบเท่า
การฟ้องร้องนะครับ
เมื่อมากกว่ากันขนาดนี้
หนังสือตัวที่ผมยื่นให้กับผู้ว่านะครับเป็นหนังสือที่กลับมาฟ้องผมเองนะครับเรียกค่าเสียหาย
เราก็เลยสงสัยบอกว่าเฮ้ย งานวิจัยที่ต้องการผลแค่เนี้ยทำไมลงทุนมหาศาล
ห้าสิบล้านบาท
มากมายขนาดนี้
นะครับในการที่ทำให้เขาเสียหาย
นะครับ เพราะฉะนั้น
แล้วก็ฟ้องคดีหมิ่นประมาทเพิ่มเข้าไปคดีหนึ่งนะครับหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกค่าเสียหายในคดีเดียวกัน
เราก็เคลือบแคลงสงสัยรวมทั้งเคลือบแคลงสงสัยว่า กาก ปฏิกรณ์ปรมาณูหลังจากใช้แล้วนะจะเอาเก็บไว้ไหนเพราะกฎหมายระหว่างประเทศ
นะครับ แล้วก็ อีกคดีหนึ่งนะครับก็ สืบเนื่องจากอันนี้นะครับก็ไปฟ้องที่ศาล
นะการขนย้ายโดยพื้นที่และโดยโดยพื้นฐานของหลักก็คือว่า
อาญารัชดา
มันต้องเอามาจากประเทศต้นทาง
นะครับในคดีหมิ่นประมาท
นะกลับไปที่ประเทศต้นทางแต่กฎหมายระหว่างประเทศบอกว่า
เรื่องผมโพสต์นะครับวันนั้นก็เล่าให้ฟังนิดนึงผมโพสต์บอกคือเรากลับบ้านเนาะ
การจะขน ผ่านไม่ว่าจะผ่านน่านฟ้าก็ดีผ่านน่านน้ำก็ดีต้องได้รับอนุญาตจากประเทศ
หวังว่าจะนอนให้มันสุขสบายสักหน่อยนะครับ อยากจะพักผ่อนแต่ว่ากลิ่นมันเหม็นผมก็เลยโพสต์
ที่
มีชื่อของบริษัทเนี่ยติดมาด้วยนะครับว่า
เครื่องบิน วิ่งผ่านหรือเรือ
เวททูมันเหม็นยิ่งกว่าไอ้โควิดที่เราว่ามันร้ายแล้วเนี่ยเนาะแต่เวททูมันหนักยิ่งกว่าเพราะเพราะมัน
แล่นผ่าน เพราะฉะนั้น ถ้าไม่รับอนุญาตหรือเกิดเหตุเกิดเครื่องบินตกหรืออะไรเกิดเรื่องไหลนะปั๊บ ต้อง
เพราะเพราะมันไม่ต้องไปไปสูดดมใกล้ชิด
รับผิดชอบ ต่อประเทศนั้นๆอย่างมหาศาลเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องไปอยู่ใกล้มันเราก็สามารถที่จะรับผลกระทบกับมันได้เลยทุกคนนะครับ
มันก็จะมีวิธีเดียวก็คือต้องเก็บไว้ที่สถานที่ตั้งที่ใช้
ตรงนั้นเองก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ตามมานะครับห้าสิบล้านแล้วก็คดีที่อาญาก็จะขึ้น
และก็วิธีการเก็บนะครับซึ่ง อาจารย์หมอสุธีได้นำเสนอในเวทีนะเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่าการเก็บ
คดีแรกเนี่ยผมจะขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับสามสิบเอ็ดที่จะถึงเนี่ย
ทางสนท อ้างว่า นี่แหละคือมาตรฐานการเก็บ
สิงหาคดีที่
เก็บไว้แค่นี้
ศาลคดีอาญาที่รัชดาก็วันที่สิบสี่สิงหา
นะครับ ว่าใช่ นะครับแต่พวกเรา นะเดิมนั่นนะปฏิเสธด้วยซ้ำว่าไม่นำมาเก็บไว้ที่นี่
นะครับอย่างอย่างในป้ายเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นรูปภาพที่เราทำไว้นะครับ
นะครับจนพวกเราไปนั่งไปนอนกันอยู่ที่
ในการไกล่เกลี่ย
นะ สนท
นะครับในการไกล่เกลี่ย
แล้วก็เข้าไปดูจึงยอมรับโดยปริยายว่า
ทางผู้ประกอบการเนี่ยบอกเราว่า
มันเกิดอย่างนี้ นี่ทำให้พวกเรา ไม่มั่นใจในหน่วยงานของรัฐ
ถ้าจะให้เขาถอนทั้งสองคดีเนี้ยนะครับ
ไม่มั่นใจในกระบวนการว่ากระบวนการที่ดำเนินการมา
คุณจะต้องเอาป้ายเหล่านี้ลง
มันถูกต้องชอบธรรมแล้วก็มีเจตนาที่
นะครับหนึ่งเอาป้ายลงสองนะครับคุณต้องจ่ายค่าเสียหายในการวางศาลครั้งนี้สองแสน
ดีกับประเทศชาติอย่างจริงจัง นะครับไม่ใช่ทำแบบ
นะครับสามก็คือ
เพื่อ ผลของตนเองอย่างเดียว
เราห้ามเข้ามายุ่งกับบ่อขยะแล้วก็ไตรภาคีนี่ไม่ต้องมีละ
นะครับ คือ ที่บางเขนจะต้องเคลื่อนย้ายออกมานะครับเพราะสัญญาจะครบห้าสิบปีแล้ว
นะครับไม่ต้องมีไตรภาคี แล้วผมจะต้องหยุดทุกอย่างเลยอันนั้นเขาถึงจะถอนฟ้องให้นะครับ
นะครับ เมื่อจะต้องเคลื่อนมาคำถามก็คือว่า
ผมก็เลย วันนั้นก็เลยบอกว่า
ถ้าไม่ตั้งที่องครักษ์จะไปตั้งที่ไหนเพราะ
คุยกันนะครับคุยกันยาวอยู่นะครับทางผู้ไกล่เกลี่ยเองครั้งแรกก็ยังมองว่าเรา
นะที่ ฝังไว้ใต้ดิน นะที่บางเขนจะต้องทำลาย
เราเป็นผู้ถูกกระทำเนาะ
โดยระบบที่มีความปลอดภัย
แต่พอไปคุยครั้งที่สองนี่กลายเป็นว่าเราเป็นเด็กดื้อนะครับไม่ยอมที่จะลดลาวาศอก
สูงยิ่ง นะครับ มันก็มีคำถามในพี่น้องประชาชนในหมู่พวกเราว่าอ้าว
ซึ่งผลกระทบมันไม่ได้แก้แค่กลิ่นละ
ถ้ามาตั้ง
ตอนนี้จากที่เราไปดูนะครับ
ที่ องครักษ์แล้วฝัง
ตรงนั้นน่ะ อย่างที่คุณหมอพูดนะครับการเหมาะสมในการตั้งถิ่นฐานของมันนะครับมันอยู่ในพื้นที่ที่
สิ่งเหล่านี้หล่อเย็นไว้ที่ข้างล่าง แล้วหมดสัญญา ออกไปอีกนะครับ ใครจะรับผิดชอบ
เขาเรียกว่าเหมือนสันปันน้ำไหลซ้ายไหลขวา
อีกห้าสิบปีอีกร้อยปีข้างหน้า
ตะวันออกกับตะวันตก
นะ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดการรั่วไหล
นะครับเป็นที่ซับน้ำ แล้วน้ำตรงเนี้ย
หรือซึม
มันก็จะไหลลงแม่น้ำบางแม่น้ำบางปะกงนะครับแม่น้ำปราจีนแม่น้ำบางปะกง
นะครับ มีใครประกันได้ไหมว่า จะไม่เกิดความเดือดร้อน
อันนี้เราทำไปได้
นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นะคนนครนายกเห็นว่า
ก็ยังไม่ไกลมากนะครับทำทำซ้ายไปทำขวาไปในการสำรวจเส้นทางน้ำ
เราไม่ควร อนุมัติโครงการนี้โดยเอาคนนครนายกเป็น
นะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะมาลงพนมสารคาม นะครับจากบ่อขยะบ่อเนี้ยซึ่งมันล้นออกมาตลอดเวลา
จำเลยหรือเอาคนนครนายกเป็น เป็นตัวประกัน นะครับเป็นตัวประกันเพราะฉะนั้น
นะครับซึ่งเราเข้าไปตรวจแล้วมาตรฐานเนี่ยอย่างอย่างป้ายนี้ถูกกรีดนะครับเนี่ยคือคือป้ายเนี่ยเราเราถูกกรีด
จึง เรียกร้องมาถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าถ้าคุณปรารถนาดี
นะครับฝั่งตรงข้ามมันคือออฟฟิศของ
นะ ต่อ ประเทศชาติจริงๆนะครับให้ทบทวนโครงการนี้
ของบ่อขยะเลยนะครับที่มีรถจอดนั่นคือออฟฟิศของบ่อขยะก็อยู่ตรงนั้นเลย
โดย แยบคาย
นะครับ แล้วก็บอกว่าพอพอถูกเขียนป้ายปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาป้าย
เอาหลักธรรม เอาหลักที่ควรที่ต้องมาพิจารณาว่า
ของบริษัทออกเลยว่าไม่ไม่ใช่เขาละ
ถ้าหากว่า มันมีคุณภาพดีจริง
นะครับที่ตามภาพอันนี้คือครั้งแรกที่เราตั้งป้ายก่อ
นะเอาไปตั้งที่อื่นได้ไหม นะ ที่ไม่จะพูดจะว่า
เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้น
มันสะดวกกับเจ้าหน้าที่เพราะต่อไปข้างหน้าคุณก็ต้องยุบหน่วยงานนะจากบางเขนอยู่แล้ว
ก่อนที่จะมีการการการไปประชุมนะครับ การไปร้องเรียนอันนี้คือเริ่มต้นนะครับ
นะ เราไปตั้งที่อื่นอยู่บนเกาะบนแก่งหรือที่ไหนก็ได้นะที่
จากนั้นมาเนี่ยเราตรวจทุกครั้งนะครับ ลงไปตรวจบ่อทุกครั้งปัญหาที่เจอก็คือ
มองเรื่องของระบบความปลอดภัยนะอย่าไปมองเรื่องการเดินทางการขนส่งอย่างเดียวเพราะตอนนี้
การถ่วงเวลาความจริงใจในการแก้ปัญหาเนี่ย
นะมันมีวิธีการที่จะต้องเดินทางไปได้สะดวกอยู่แล้ว
มันไม่มี นะครับโดยเฉพาะโรงงานไม่มีจะอ้างไปเรื่อย
นะครับ ก็อยากเรียกร้องนะครับว่าและที่สำคัญคือรัฐบาลเอง
นะครับ ผล ไม่ว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีภารกิจมากอยู่แล้วล่ะ
การทำ อีไอ เออี ไอ เอ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่มีไม่ยอมให้นะครับเอกสารทุกอย่าง
นะครับแต่ อยากให้ ผู้ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่จะอนุมัติอนุญาตโครงการนี้
เวลาคุยบอกว่าให้ แต่เวลาเราขอจริงๆก็ไม่ให้
ได้พิจารณาประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น
แล้วหน่วยงานที่สำคัญเลยคืออุตสาหกรรมจังหวัด
อย่างแท้จริง มองเรื่องของความคุ้มทุนมองถึงเรื่อง
นะครับอุตสาหกรรมจังหวัด มีส่วนมากนะครับมีส่วนมากเลยในการที่จะให้เกิดโรงงานหรือไม่เกิดโรงงาน
สิ่งที่จะเกิดตามมา ข้างหน้า ถ้าหากกรณีที่
และในการตรวจสอบโรงงาน
อนุญาโตตุลาการศาล
อุตสาหกรรมจังหวัดจะเป็นตัวที่อิดออดมากอันนี้คือสิ่งที่
โลกพิจารณาตัดสินว่าถ้าไทยแพ้คดี เราต้องเสียค่าปรับอีกเท่าไหร่ต่างๆมากมาย
ที่เราโดนกับภาครัฐนะครับที่ที่ภาครัฐแทนที่จะช่วยเราเนาะ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าแบนโครงการนี้ได้
แต่กลับว่าภาครัฐไปหนุนเสริมในการก่อ
ชาวนครนายกก็จะขอบพระคุณ นะครับ นี่คือสิ่งที่
ก่อสร้างมลพิษเอง
เรียกร้องนะสิ่งที่เราอยากขอความกรุณาครับ
เพราะอย่างที่เราตรวจออกมาไตรภาคีมีรายงานมาทุกอย่างนะมีการ